สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาสอนลงสีปลาแซลมอนแบบนี้นะคะ ใช้กระดาษของ texture ของทางร้านแบบที่สองนะคะ แล้วก็บรัชที่ใช้เนี่ยจะใช้ทั้งเวอร์ชันหนึ่งแล้วก็สีน้ำเวอร์ชันที่สองนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาวาดร่างเป็นดินสอแบบนี้นะคะ ดินสอที่ใช้ก็คือบรัช Pencil Kiki นะคะ จะเป็นบรัชสีน้ำของเวอร์ชันที่หนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะกิ๊กก็จะมีรูปภาพให้เพื่อนๆสามารถไป trace ภาพนะคะ หรือว่าคัดลอกลายได้เลย แต่ว่าต้องแบ่งออกเป็นสาม layer นะคะ layer แรกจะเป็นเค้าโครงของปลาแซลมอน layer ที่สองให้เพื่อนๆวาดลายด้านในของแซลมอนนะคะ เพื่อที่จะแยกให้เป็นชั้นๆ และเราก็จะใช้เป็นโหมด Multiply นะคะ โหมดนี้จะต้องลด opacity ของ layer ด้วยเพื่อที่จะทำให้สีมันจางๆนะคะ ส่วนอีก layer หนึ่งเราจะใช้ทำตกแต่งด้วยผักนะคะค่ะเพิ่ม layer เพื่อที่จะทำการระบายสีค่ะ จากนั้นเราจะเลือกสีส้มนะคะ และใช้บรัช Watercolor เวอร์ชันสอง ชื่อบรัชก็คือ ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะ บรัชนี้นะคะ สามารถระบายลงไปแล้วก็จะมีสีอ่อนสีเข้มนะคะ โดยอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องออกน้ำหนักในการควบคุมแรงกดหนักกดเบานะคะ ก็จะใช้เวลาที่เรารู้สึกว่าขี้เกียจในการระบายออกแรง การคุมน้ำหนักหรือว่าจะใช้ระบายแบบชิลๆนะคะ โดยที่เราไม่คิดอะไรมากเนาะ ตัวบรัชตัวนี้นะคะ ขอบเขาก็จะมีความหยักๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ในการระบายแต่ละครั้งเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าระบายลงไปแล้วจะมีความเข้มหรือว่ามีความจางนะคะ ให้เพื่อนๆลองเล่นดูแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะว่านิสัยของบรัชมันเป็นยังไงเนาะ การระบายสีลงไประบายแบบไหนถึงจะได้ความจาง ระบายแบบไหนถึงจะได้ความเข้มนะคะ ถ้าหากว่ากิ๊กรู้สึกว่ามันจางเกินไปกิ๊กก็จะระบายซ้ำแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความเข้มให้กับงานเนาะ จะเห็นว่าบรัชตัวนี้ด้านในของสีนะคะ ก็จะมีความขรุขระเป็นเนื้อนะคะ หรือเรียกว่าเป็น texture นั่นเองนะคะ ก็ระบายลงไปได้เลยเนาะ การระบายสีของ ดับเบิลยู หนึ่ง นี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ในเรื่องของแสงเงาก็ได้นะคะ การระบายสีโดยใช้บรัชตัวนี้จะช่วยได้มากในเรื่องของคนที่ใช้แสงเงาไม่เก่งนะคะ เพราะว่าตัวบรัชเนี่ยจะมีความจางเป็นการสร้างแสงของตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ บริเวณส่วนไหนที่สีมันซ้ำกันแบบนี้นะคะ มันทับกันแล้วเกิดเป็นสีที่มันไม่สวยขึ้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ blending ในการช่วยเกลี่ยนะคะ เห็นว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากันเนาะในจุดๆนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลย เพราะเรามี blending นะคะ ให้ระบายลงไปก่อน ถ้าหากว่าเราระบายสีเกินเนาะ เราก็ใช้ยางลบลบในส่วนเกินออกได้นะคะ อันนี้กิ๊กจะทำแบบเร็วๆนะคะ ใช้บรัชสีน้ำ ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะ แล้วก็ระบายลงไปบริเวณเนื้อปลาที่เราร่างเอาไว้นะคะ แล้วก็เว้นสีขาวไว้เนาะ เพียงเท่านี้เลยจริงๆ อยากให้เข้มตรงไหนเราก็ระบายซ้ำแค่นั้นนะคะ อ่า แล้วก็ใช้ blending เกลี่ยค่ะ ปรับหัวแปรงให้เหมาะสมกับบริเวณที่เราจะระบายสีนะคะ จากนั้นก็เกลี่ยในส่วนที่มันไม่เข้ากันให้ฟุ้งเข้าหากันนะคะ แบบนี้ได้เลย จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆใช้ ดับเบิลยู หนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ ระบายเนื้อปลาให้ครบนะคะ ต่อไปเราจะมาระบายหนังปลานะคะ ไปที่ Watercolor วี ทู นะคะ ใช้ Watercolor Wet Paper นะคะ ระบายบริเวณหนังปลาค่ะ ตรงด้านตรงกลางนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะสอนอีกทีนึง เพราะว่าสีน้ำตาลที่ลงไปมันไม่ค่อยสวยนะคะ อ่ะ กลับมาที่หนังปลานะคะ ให้ใช้สีดำที่ไม่ใช่ดำสนิทนะคะ จะเป็นดำออกเทาๆนิดนึงเนาะ จากนั้นเราก็ปรับหัวแปรงให้มันเหมาะสม ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆลากบริเวณด้านข้างแบบนี้ลงมาได้เลยนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ใจเย็นๆเบาๆ แล้วก็ตัวหนังปลาเราเนี่ยจะไม่หนานะคะ ให้เรารู้ว่าเออแซลมอนตัวนี้มีหนังปลาอยู่นะคะ จากนั้นเราก็ระบายซ้ำเลยค่ะ ใช้สีเดิมไม่ต้องเปลี่ยนสีนะคะ ทำเป็นเหมือนเป็นเกล็ดๆเบาๆประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็พอ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้หนังปลาแซลมอนแล้ว ต่อไปเราจะมาระบายเนื้อตรงด้านตรงกลางนะคะ ใช้บรัช Water สี่นะคะ แล้วใช้สีส้ม เข้มๆนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็ระบายลงไปนะคะ พอระบายลงไปแล้วระบายให้เต็มเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีการเล่นแสงเงากันนิดนึง เพราะว่าเนื้อปลาตรงด้านในเนี่ยเป็นเนื้อปลาที่อยู่ตรงกลางแล้วก็โดนบังไว้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีความเข้มเนาะ เราก็จะระบายสีทับค่ะ ใช้การระบายสีทับเอานะคะ เราจะไม่เปลี่ยนสีนะ ณ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนบรัชด้วยนะคะ อ่ะ กลับมาใช้ water color wet paper นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆลงไปได้เลย มันก็จะมีความเข้มมากกว่าเดิม มากกว่าบรัชที่เราใช้ตอนแรกนะคะ อ่า พอมาถึงตอนนี้ใช้สีส้มแล้วก็เปลี่ยนสีให้มันเข้มขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสีแสดแบบนี้ ให้ระบายลงไปได้เลยนะคะ ตัว watercolor with paper ตัวนี้เนี่ย เขาจะเป็นสีที่เหมือนเราระบายสีแห้งๆนะคะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ใช้ blending ช่วยเกลี่ยนิดหน่อย ให้มันไม่โดดเกินไปนะคะ แล้วก็ใช้ยางลบเก็บรายละเอียดนะคะ บางส่วน แล้วใช้ water with paper นี่แหละ เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มันเข้มขึ้นมาอีกหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้ เพิ่มอีกหนึ่ง layer แล้วย้ายลงมาไว้ด้านล่างนะคะ เลือกสีส้มเข้มๆ brush เค เค Watercolor version หนึ่ง Flick เค เค นะคะ เราจะมาสร้าง texture ของการสาดสีแบบนี้ลงไปนะคะ กดลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องหมายลูกศรในการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายตัวที่เราฟลิกลงไปแบบนี้นะคะ เป็นการเติมกิมมิคให้กับตัวปลาเนาะ เพื่อที่มันจะได้ไม่เรียบจนเกินไปนะคะ แล้วก็ใช้ยางลบลบที่มันเกินออกมาได้เลย ปรับหัวแปรงยางลบด้วยก็ดีนะคะ อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะลด opacity ลงนะคะ ประมาณนี้เนาะ ใช้โหมด multiply แล้วก็ลดลงก็ได้ การใช้โหมด multiply จะช่วยให้สีที่มันทับกันมีความเข้มขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะ ต่อไปเพิ่มอีกหนึ่ง layer นะคะ เราจะใช้ splattering ตรงนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ นี้ทำไว้เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ การใช้ brush splattering เนี่ยจะเหมือนกัน เพิ่มความเป็นสีน้ำหรือว่าเราทำสีน้ำหกบนกระดาษอะไรประมาณนี้นะคะ Feeling หรือความรู้สึกที่ได้มันก็จะออกมาประมาณนี้เลย ตรงนี้เป็นการสาธิตเท่านั้นนะคะ กิ๊กรู้สึกว่าการที่เราใส่มากเกินไปมันอาจจะทำให้ภาพมันดูเกินจริงนะคะ เพราะฉะนั้นกิ๊กจะ ภาพสำเร็จกิ๊กจะไม่มีตัว splattering ตัวนี้เนาะ อันนี้ทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่าง เผื่อคนที่ชอบหรือว่าอยากได้เทคนิคนี้ในการนำไปประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆนะคะ ต่อไปกิ๊กจะสอนใช้ Color Burn นะคะ แล้วก็การเปลี่ยนสี เพื่อที่จะทำให้ตัวเนื้องานเนี่ยมีสีที่เปลี่ยนไปเฉพาะบางส่วนนะคะ แล้วก็ได้ลายของสีน้ำด้วย เราก็จะเลือก drop นะคะ เป็น brush splattering แบบนี้นะคะ พยายามแต้มลงไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้ลูกศรเนี่ย ขยับปรับตำแหน่งเอา เอาส่วนที่เราต้องการให้มันเกิดเนื้อเป็นสีที่เราอยากได้อะค่ะ มาไว้บริเวณส่วนที่เราต้องการเนาะ อย่างเช่นตรงนี้กิ๊กอยากให้มันมีสีเข้มๆบริเวณส่วนหัวส่วนหางเนี่ย กิ๊กก็จะย้ายมาไว้ตรงนี้ โดยที่เราไม่ต้องสนเลยนะคะว่าด้านข้างเขาจะเป็นขอบอะไรยังไงเนาะ จากนั้นเปลี่ยนโหมดเป็น Color Burn ค่ะ Adjustment คาถาวิเศษปรับ Hue นะคะ ตรงนี้ลองเล่นดูนะคะ อันนี้กิ๊กใช้สีแดงเนาะ กิ๊กจะปรับให้มันเป็นสีเหลือง กิ๊กก็จะเพิ่ม Hue ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด Saturation ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ และเพิ่ม Brightness นะคะ ก็จะเห็นว่าสีที่มันเกินมาเมื่อกี้มันหายไป มันจะมีสีที่มันเปลี่ยนไปเฉพาะบริเวณที่มันเป็นตัวปลาสีส้ม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่กิ๊กใช้ในการเปลี่ยนสีเนาะ ตรงนี้ถ้ามันยังไม่พอใจนะคะ กิ๊กก็จะปรับ opacity ปรับสีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะชอบนะคะ ก็จะเห็นว่ากิ๊กพยายามที่จะลด opacity ของ layer นี้ลงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปปรับ adjustment เพิ่มอีกเพื่อที่จะดูว่า สีตัวปลาตอนนี้เนี่ยได้หรือยังนะคะ ไปที่ adjustment แล้วก็ปรับ opacity ปรับ brightness saturation นะคะ ให้มันเข้ากัน ไม่ทำให้มันเหลืองจนเกินไปนะคะ แต่ให้มันรู้ว่ามันมีสีเหลืองอยู่ แต่เราจะไม่ใช้สีเหลืองเยอะเกิน อันนี้อยู่ที่ความพอดีแล้วก็ความชอบของเราด้วยนะคะ ใครจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเราสามารถจบชิ้นงานได้ตั้งแต่ตัวปลาสีส้มเมื่อกี้แล้วนะคะ ต่อไปอย่าลืมทำใบไม้ในการตกแต่งนะคะ หรือว่าเป็นผักเนาะ ตรงนี้กิ๊กจะรองพื้นด้วยสีขาวนะคะ รหัส เอฟ หก ตัวก็จะได้สีขาวแบบนี้ บรัชที่จะใช้รองพื้นก็คือเป็นเพนกิกินะคะ ของสีน้ำเวอร์ชันที่หนึ่ง อย่าลืมเพิ่ม layer ใหม่นะคะ แล้วก็ ระบายสีขาวลงไปแบบนี้นะคะ เฉพาะตัวที่เป็นใบไม้เป็นผักนะคะ ระบายลงไปให้หมดทุกใบทุกก้านนะคะ พอได้ layer รองพื้นสีขาวแบบนี้แล้วกิ๊กจะ rename หรือว่าเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็น layer รองพื้นขาวเพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆเข้าใจ จากนั้นเพิ่ม layer ใหม่แล้วกด Clipping Mask นะคะ เลือกสีเขียวค่ะ กิ๊กจะใช้บรัชเวอร์ชันที่หนึ่ง ชื่อละมุนจิสเตอร์นะคะ ระบายลงไปแบบนี้ ปรับขอปรับหัวแปรงนิดหน่อย ระบายลงไปได้เลย ก็จะเห็นว่ามันมีความจางนะคะ ตรงนี้จางแบบนี้ไม่ได้เกิดจาก texture นะ มันจะเป็นในเรื่องของการ dilute หรือว่าการทำให้จางลงของ brush นะคะ ถ้าอยากได้ตรงไหนเข้มกิ๊กก็จะระบายซ้ำเนาะ แต่ก่อนกิ๊กชอบละมุนจิสเตอร์มากที่สุดนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วกิ๊กก็จะใช้สีเขียวอ่อนนะคะ เพิ่ม layer ใหม่และทำการ Clipping Mask ระบายบริเวณส่วนที่เป็นปลายใบเนาะ แล้วก็ส่วนที่เราอยากให้มันรู้สึกว่ามันสว่างขึ้นนะคะ แบบนี้ผักก็จะได้ไม่เฉานะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มสีสันให้กับ ผักของเรานะคะ ที่เราต้องทำการรองพื้นสีขาวเพราะว่าเรามีแซลมอนอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าเราไม่ทำการ ทำสีขาวเนี่ย มันจะทำให้สีมันซึมเข้าหากันนะคะ ต่อไป กิ๊กจะ duplicate layer รองพื้นสีขาว แล้วก็ใช้ layer ด้านล่างนะคะ ทำการ เปลี่ยนให้เป็นสีดำแบบนี้เนาะ แล้วก็ขยับมันลงมานะคะ ให้มันเกิดเป็นเงาแบบนี้ขึ้น พยายามดูมุมดูตำแหน่งนะคะ ว่าเราจะให้แสงเข้าตรงไหน แล้วก็เงาจะเกิดขึ้นตรงไหน จากนั้นลด opacity ที่เราทำให้ดำลงนะคะ ก็จะออกเป็นสีเงาแบบนี้แล้วนะคะ แล้วใช้ Gaussian Blur นะคะ น้อยที่สุดประมาณที่กิ๊กปรับได้ก็จะเป็นประมาณหนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้เนาะ จะไม่ให้ฟุ้งเกินไปด้วยนะ จะต้องพอดีนะคะ โอเค แล้วเราก็จะเพิ่ม layer อีกหนึ่ง layer เพื่อทำเงาด้านล่างของปลาแซลมอนนะคะ บรัชที่ใช้ในการทำเงาจะใช้ละมุนจิสเตอร์หรือว่า Water Brush ของสีน้ำเวอร์ชันหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่คนจะชอบเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่เอาตรงบริเวณขอบของเขา เราจะทำให้เขาฟุ้งด้วยการใช้ Gaussian Blur เติมเงาบริเวณก้านใบไม้แบบนี้ ก้านผักของเราด้วยนะคะจากนั้นไปที่คทาวิเศษแล้วก็ Gaussian Blur ผลักปากกาไปทางขวามือนะคะ ดูเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นด้านบนเนาะ ก็เราจะไม่ให้ฟุ้งมาก แค่ฟุ้งนิดหน่อยก็พอ แล้วก็ลด opacity ลงให้มันเนียนๆกับพื้นหลังนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้อ่าอย่าลืมเก็บรายละเอียดด้วยนะคะ ตรง layer สีขาวของกิ๊กมีเปื้อนเนาะ ก็ใช้ยางลบลบ โอเค ได้มาประมาณนี้แล้ว จะตกแต่งอีกหน่อยก็ได้ หรือจะพอแค่นี้ก็ได้นะคะ